โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้ผมมาจะมาตอบปัญหาโลกแตกให้เพื่อนๆ คิดว่าจะเป็นปัญหาสำหรับหลายๆคนเลยนะครับ ก็คือว่าถ้ามีเวลาทั้งสัปดาห์อยู่แค่ สอง วันนะครับ คือบางคนเนี่ยทำงานจันทร์ถึงศุกร์เนาะผมเข้าใจมากๆเลยนะครับ มีเวลาจริงๆอ่ะเหลืออยู่แค่เสาร์อาทิตย์จะทำอย่างไร ซึ่งเป็นคำถามที่ผมได้รับจากใน TikTok นะครับ นี่ไป follow กันด้วยนะครับ TikTok Hero Athletes นะครับ เป็นน้องที่ถามมาใน TikTok นะครับ ถามผมเลยว่าพี่ครับผมมีเวลาน้อยมากจริงๆ มีอยู่แค่ สอง วันเนี่ย ผมอยากทราบว่าตารางไหนที่ทำให้ผมกล้ามเพิ่มกล้ามเนื้อได้มากที่สุด ผมได้เขียนมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ คลิปนี้ก็คือตรงประเด็นง่ายมากๆเลยนะครับ สำเร็จรูปเลยนะครับเขาเรียกโปรแกรมประมาณว่า Cookie Cutter นะครับ หรือว่าเราเอาโปรแกรมนี้ไป ก็แปะวางได้เลย ใช้ง่ายมากนะครับ ก็คืออันนี้คือผมจะขอเรียกว่าเป็น day one นะครับ อันนี้ก็เป็น day two ฮะถ้าเกิดว่ามองคร่าวๆเนี่ยแวบแรกเพื่อนๆอาจจะเข้าใจเลยก็ได้นะครับ คือ day one น่ะเราเล่นแค่มัดหลักนะครับ คือมัดที่เป็น push พวกที่เป็นอก เป็นหัวไหล่ เป็น tricep ทั้งหลาย แล้วก็บวกกับหนึ่ง deadlift นะครับอ่าส่วน day two นะครับ ก็จะมีท่าที่เป็น pull หรือเป็นการดึงทั้งหมด เป็น row เป็น pull up นะครับ ไม่ว่าจะเป็นดัมเบลหรือบาร์เบลบวกกับหนึ่ง squat นะครับ ง่ายมากเลยผมจะให้เพื่อนๆเหมือนเล่นเกมจับคู่ได้เลยนะครับ สนุกกันด้วยนะก็คืออาจจะเช่น dip กับ deadlift ก็จะเป็นอะไร ดี ดี เลยใช่ไหม ดี ดี dip deadlift โอ้จำง่ายเลยนะครับ วันนั้นเราเล่นแค่ท่า dip กับอะไรก็ได้ deadlift จะเป็น conventional หรือเป็น sumo ก็ได้อย่างที่เพื่อนๆต้องการนะครับ ส่วนวัน pull เราก็เล่นอาจจะเป็น pull up เริ่มมาแค่ท่าเดียวนะครับ pull หนึ่งท่าบวกกับ squat อาจจะเป็น front squat ก็ได้นะครับ คือในวันนั้นน่ะท่าหลัก ผมอยากให้เล่นแค่ สอง ท่าก่อนนะครับสองท่าหมายความว่าเราเลือกหนึ่ง dip หนึ่ง deadlift ขึ้นมา โปรแกรมอาจจะเป็นประมาณ ห้า เซต สิบ ครั้งหรือ ห้า เซต ห้า ครั้งแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ อยู่ที่ระดับ ความชำนาญละกัน เพราะว่าเรื่องนี้ผมไม่สามารถตอบได้นะครับว่าเพื่อนๆที่ดูอยู่เนี่ยอาจจะเล่นมานานแล้วและเพิ่งเริ่มเล่นหรือเปล่านะครับ เพราะว่าบางคนก็เล่นมานานแล้วแต่จู่ๆกลายเป็นเวลาเหลืออยู่แค่ สอง วันต่อสัปดาห์ทำอย่างไรดีนะครับ ก็อันนี้เลยนะครับหนึ่งท่า หนึ่งท่า ผมก็จะเลือกอ่ะ dip กับ conventional deadlift นะครับ dip ห้าเซตสิบ ครั้ง conventional deadlift ห้าเซตสิบ ครั้งเหมือนกัน แค่นี้ผมก็ได้ท่าหลักที่โดนกล้ามเนื้อเยอะมากๆแล้วนะครับ dip ทุกคนรู้อยู่แล้วนะมันคือได้หลังแขนได้อก ได้หัวไหล่เยอะนะครับ ส่วน deadlift เป็น king อยู่แล้ว เราทราบนะครับว่ามันได้กล้ามเนื้อตั้งแต่ hamstring quad glute กล้ามท้องหลัง เยอะมากครบนะครับ ส่วนถ้าใครมีเวลาเหลือจริง ๆ หลังจากที่เล่นท่าหลักเสร็จก็อาจจะเล่นเป็นท่าเสริม accessory อาจจะเป็นพวกหัวไหล่หรือเป็นแขนนะครับ เป็น curl เป็น push down อะไรอย่างนี้ได้ไม่เป็นปัญหานะครับ แล้วก็อาจจะจบด้วยท่าเล่นท้อง หนึ่ง ท่าของแต่ละวัน วันนั้นก็จะเล่นเล่น สี่ ท่านะครับ ก็จะมี dip conventional deadlift อาจจะมี barbell curl แล้วก็กล้ามท้องจบ ส่วนวันที่สอง pull ก็อาจจะเป็น pull up ห้าเซตสิบ ครั้งกับ squat ก็เป็น front squat ห้าเซตสิบ ครั้ง ส่วนถ้ามีเวลาเหลือก็เพื่อนๆอาจจะเล่นเป็นเป็นไหล่ซะหน่อยก็เป็น side lateral raise ก็ได้นะครับ จบด้วย หนึ่ง กล้ามท้อง วันนี้ก็จะเล่น สี่ ท่า อันนี้คือตารางสำหรับเพื่อนๆที่เวลาน้อยจริง ๆ แต่อยากได้ประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับสำหรับเวลาที่ เพื่อนๆมีกันนะครับ ก็ผมคิดว่าตอบโจทย์มากนะครับ แล้วก็ประหยัดเวลาได้กล้ามเนื้อเยอะจริงๆ เพราะว่าเราเน้นเล่นแต่ท่า compound เป็นท่าที่โดนกล้ามเนื้อหลายมัดมากๆ ก็กระตุ้นหลายอย่าง burn แคลอรี่ค่อนข้างเยอะนะครับ นี่ผมทำมาเพื่อตอบโจทย์สำหรับเพื่อนๆที่มีเวลาเพียงแค่ สอง วัน ส่วนในคลิปต่อไปแน่นอนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีเวลา สาม วัน สี่ วัน ห้า วัน เดี๋ยวผมก็จะค่อยๆทำเป็นซีรีส์นี้ออกมาให้ดูนะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่มีเวลาน้อยจริงๆ ไม่ต้องห่วงครับ กล้ามคุณขึ้นแน่นอน แค่เล่นโปรแกรม ฮีโร่นะครับ รองเท้านะครับอ่าปวดหลังแต่มาจากรองเท้านะครับ มันมาได้ยังไงนะครับอ่ะ รองเท้าที่น้องท่านเขาใส่นะครับ เป็นรองเท้าวิ่งนะครับ เป็นรองเท้าวิ่งที่มี